กล่าวตามได้เลยพร้อมกันกล่าวตามเลยนะครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ อะระหัตตังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ เทวตานัง ภุมมะเทวตานัง ลุกขเทวตานัง วิษณุกันเจวะ สักกาละภูตัง อภิปูชยามิ ข้าพระพุทธเจ้าขอกราบพระบาทถวายพระพรขอถวายเครื่องราชบรรณาการตามที่ได้อธิษฐานจิตมานี้ อันมีบายศรีพรหม32 บายศรีพรหมบายศรีเทพบายศรีปากชา บายศรีเป่า พร้อมทั้งขนม32 ชนิด อันมีหัวหมูกุ้งปู ปลาเห็ดสัตว์ที่ทำจากถั่วงาเพื่อถวายเป็นเครื่องบรรณาการแด่องค์มหาเทพ32ชั้นพรหม ปู่ฤาษีมหาฤาษี16ช่องฟ้า15ช่องดินครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์สุชาติรัตนสุข ตลอดจนครูของครูของครูของท่านอาจารย์สุชาติรัตนสุขทุกๆท่านทุกๆพระองค์ ได้โปรดทรงรับเครื่องบรรณาการ ที่ข้าพเจ้าได้นำมาถวายต่อพระองค์นี้ เมื่อพระองค์ทรงรับ ขอพระองค์ทรงประสิทธิ์ ประสาทพร ให้แก่ข้าพเจ้าและคณะให้นับแต่บัดนี้ ทำการสิ่งใดมีแต่ความสำเร็จสำเร็จดังดวงจิตปรารถนาตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ทุกท่านเทอญ